ถ้าเกิด 2G คนเก่าอยู่ พอ 3G คือ generation ใหม่มันมาแทนอันเก่า เขาก็เลยโอนลูกค้าเก่าไปหาอันใหม่หมดเลย ในที่สุดเขาก็เลยสามารถที่จะประมูลหรือว่ามันตลาดมันก็ยัง ไม่แข่งขันกันจริงเนี่ยเขามีประเด็นไหมครับที่เขาตั้งข้อสังเกต
อันนี้ เป็นประเด็นใหญ่พอสมควรแหละครับ
และเดิมเนี่ย 2G เขาต้องจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้กับรัฐ
จากรายได้ที่มี
จากรายได้ที่มีพอมีรายได้ต้องแบ่งถึง
ครับ
30% ครับ
ถ้าอาจารย์เจิมศักดิ์ยกประเด็นนี้ก็ขออนุญาตอธิบายเลยนะครับ กรณีของประเทศไทยนะครับ ทุกวันนี้การให้บริการโทรศัพท์ 2G เป็นระบบสัมปทานนะครับ AIS นะครับรับสัมปทานจาก TOT นะครับจ่ายส่วนแบ่งรายได้นะครับ20%นะครับสำหรับบริการที่เรียกว่าบัตรเติมเงินนะครับ
อืม
แล้วก็ร้อยละตอนนี้นะครับร้อยละ 30สำหรับบริการที่เป็นบริการรายเดือน
อืม
เฉลี่ยแล้วก็ถัวๆแบบหยาบๆก็อยู่ประมาณ 25% AIS ได้เงินมาจากผู้บริโภคนะครับ100 บาทส่งให้ TOT และ TOT ก็เมื่อหักค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ส่งให้คลังนะครับก็จะเป็นเงินรายได้ของรัฐนะครับ กรณีของกสทนะครับก็ให้สัมปทาน DTAC แล้วก็ TrueMove นะครับซึ่งสัมปทานนะครับก็จะยาวไปถึงปี 2561 นะครับก็จะมีการจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้รัฐนะครับประมาณร้อยละ 25 นะครับจนถึงปี 2554 คืออีก 2 ปีข้างหน้า แล้วหลังจากนั้นก็จะเพิ่มส่วนแบ่งรายได้เป็น 30% นะครับอันนี้คือโครงสร้างปัจจุบัน
ถ้าสรุปง่ายๆก็คือทั้งคู่เนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้กับรัฐ
ทุกวันนี้จ่ายอยู่ครับ
ส่วนแบ่งรายรับนะครับรายรับไม่ใช่กำไรนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณสัก 30% โดยประมาณ 25-30% โดยประมาณ
แถวๆนั้นครับครับ
ทั้งคู่
ครับ
ครับ
ทั้ง 3 รายเลยครับ
ครับ
ทีนี้กรณีถ้าเกิดมีการจัดสรรคลื่น 3G นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับ อย่างที่อาจารย์เจิมศักดิ์ตั้งคำถามก็คือ อันนี้เป็นระบบเดิมระบบปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือ AIS จ่ายค่าสัมปทานให้กับ TOT นะครับ 25% นะครับเฉลี่ยนะครับ ถ้าเป็นระบบใหม่นะครับ จะไม่เป็นสัมปทาน จะเรียกว่าใบอนุญาตรับจากกทช.นะครับ ใบอนุญาตนี้นะครับจะมีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตอยู่ที่ 6.5% ของรายได้
โอ้ตกลง
6.5% ก็คือ 2% เรียกว่าค่าธรรมเนียมใบอนุญาต 2.5% นะครับถ้าเป็นอัตราปัจจุบัน แล้วก็ 4% นะครับเป็น เรียกว่าค่า อุดหนุนบริการอย่างทั่วถึง USO นะครับรวมกัน 6.5% เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ประกอบการคิดแล้วก็พูดออกมาดังๆ ให้ นักลงทุนได้ยินกัน แล้วก็พูดลงสื่อมวลชนต่างๆนะครับ ชัดเจนกันก็คือ บรรดาบริษัทเหล่านี้จะโอนลูกค้าจากเครือข่าย 2G นะครับไปยังเครือข่าย 3G
อืม
นะครับซึ่งการโอนนั้นประโยชน์ที่เกิดขึ้นเฉพาะตาเลยก็คือลดเงินที่ต้องจ่ายให้รัฐลง
อืม
นะครับจากร้อยละ 25 เหลือประมาณร้อยละ 6.5 รวมแล้วส่วนนี้นะครับก็ได้ไปเนื้อๆแล้วประมาณเท่าไหร่ครับเกือบๆ 20% ของรายได้ในแต่ละปีเลย
ครับ อืม
นะครับซึ่งก้อนนี้นะครับเป็นเงินที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่ประเทศไทยแตกต่างจากประเทศอื่น
ถ้าผมเป็นผู้ประกอบการ รายเก่าผมก็อยากที่จะโอนลูกค้าไปอยู่ 3G แน่นอนเพราะนอกจากว่าโอนไปแล้วผมจ่ายส่วนแบ่งรายได้ให้กับรัฐน้อยลงเยอะเลยแล้วเนี่ยผมคุยได้อีกว่าบอกลูกค้าผมบอกว่าเฮ้ย 3G ความเร็วดีกว่าด้วย อะไรต่ออะไรก็ดีกว่าอีกตกลงคุณมาใช้ 3G
ทำโปรโมชั่นให้ด้วยทำโปรโมชั่นดึงลูกค้ามาด้วยครับ
ทำโปรโมชั่นให้ด้วย แบบนี้รัฐก็เสียหายหรือเปล่าถ้าสมมุติว่ารายเก่าเขาเปลี่ยนได้
ก็มีประเด็นที่ต้องคิดให้รอบคอบตรงนี้ เพราะว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงเนี่ยก็เป็นประเด็นอย่างที่ว่า
แล้วจุดยืนกทช.คืออะไรครับ
ตรงนี้ครับที่อยากถามอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ว่าจะทำไง
ทั้งสองว่าควรจะทำยังไงดี
แต่ที่เคยอ่าน
เออ
เพราะว่า
จุดยืนของกทช.หลายท่านนะครับ
ครับ
ก็คือเชียร์ให้เอกชน ย้ายข้ามโครงข่ายไปถ้าอยากจะรู้ว่าใครพูดอะไรมีข้อมูลที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์มากมายนักข่าวทุกคนทราบกันดีว่าใครพูดอะไรไว้นะครับ
อืม อืม
คงประเด็นอย่างนี้ครับประเด็นคงเป็นอย่างนี้ครับว่า อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างที่อาจารย์ดร.สมเกียรติพูดเนี่ยเป็นไปได้ว่าที่จะมีการ เขาเรียกโปรโมท ให้ราคาต่ำลง กว่า 2G
ช่วงต้นอย่างน้อยช่วงต้นนะฮะ
เฉพาะช่วงต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจงใจย้ายมาเลยตรงเนี้ย ก็ กำลังคิดอยู่ว่าควรจะมีมาตรการอะไร
จริงๆเรื่องนี้คุยกันมาเป็นปีแล้วนะครับในบรรดาวงแวดวงนักลงทุน
ตรงนี้
เมื่อบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆไปพบ บรรดาผู้ถือหุ้นไปพบผู้บริหารบริษัทโทรศัพท์มือถือเขาคุยกันมาเป็นปี สิ่งที่ อยากเรียนถามอาจารย์ตรงๆเลยนะฮะก็คือเขาคุยกันมาเป็นปีแล้วกทช.บอกว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงแล้วกทช.ก็กำลังเร่งรัดจะให้ประมูลคลื่น
อืม
3G ถ้าตามกำหนดการเดิมก็คือธันวาคมนี้ประมูลมกราเริ่มให้บริการแล้วแต่เรื่องใหญ่อย่างนี้เนี่ยกทช.บอกว่ายังคิดอยู่แล้วบอกว่าขอไอเดียหน่อยขอฟังความคิดผมว่าค่อนข้างจะกทช.ควรจะมีท่าทีได้ตั้งนานแล้วเพราะเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
อืม
คุณเศรษฐพรรู้ไหมครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเงินแวดวงเงินใหญ่ขนาดไหน
ครับ ผมเคยเสนอเป็นการส่วนตัวอย่างหนึ่งนะครับว่า
ครับ
ช่วงอย่างนี้ ถ้าจะมีการ คิดถึงเรื่อง 3G ประมูลอะไรกันเนี่ยนะฮะแล้ว ก็เห็นว่าจะมีการอยากจะเคลื่อนย้ายอะไรกันแบบนี้เนี่ย ผมก็เรียนเสนอว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม ถ้าสมมติว่า คู่สัญญาเนี่ยคุยกันซะ
อืม
แล้วก็ไอ้ค่า revenue sharing ที่จะส่งให้กันเนี่ย ขอเป็นหุ้นของบริษัทนั้นเลยได้ไหม
อืม
ถึงแม้เขาจะโอนไปไหนเนี่ยเมื่อเป็นหุ้นแล้วเนี่ยส่วนแบ่งมันก็จะเกิดขึ้นจากสัดส่วนของหุ้น
อืม
ที่ได้ติดต่อไป
อืม
อันนี้ยกเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งก็จะป้องกันเรื่องว่าคุณจะย้ายโอนไปไหนไม่สำคัญหรอกส่วนหนึ่งผมตามได้ตลอดเวลาอยู่อย่างนี้รายได้ผมก็เกิดขึ้นตลอด
อืม คือให้รัฐเนี่ยตามมามีหุ้นจำนวนหนึ่งคือยกหุ้นให้เออ
ผมเสนอส่วนตัวผมนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ย
อันนี้ก็น่าสนใจ
ครับเพราะหมายความว่าถึงแม้
ไม่ใช่ได้ไปฟรี
ใช่ครับถึงแม้เขาจะย้ายไปไหนเนี่ยคุณก็ตามไปรับรายได้นั้นต่อไปเรื่อย
ๆเอออันนี้จะอาจารย์สมเกียรติว่าไง
อันนี้เป็นข้อเสนออย่างหนึ่ง
ถ้ามีความคิดอย่างนี้และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ใหญ่โตมากมีผลต่อโครงสร้างตลาดโทรคมนาคมไทยนะครับ
อืม
กทช.ต้องจัดการปัญหาอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่บอกว่าเหลือเดือนเดียวแล้วก็มาไปคุยกันว่าจะแปลงเป็นหุ้นหรือเปล่าและยังเป็นความเห็นส่วนตัวด้วยไม่ใช่ความเห็นกทช.ด้วย
คืออาจารย์สมเกียรติบอกว่า
แล้วก็ไปโยนให้เป็นปัญหารัฐบาลทั้งหมด
หมายความไม่อยากให้รีบใช่ไหมในการจัดสรร 3G
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและกทช.ยังวาดภาพไม่ตกว่าจะจัดการปัญหาอย่างไรและถือเป็นประเด็นสำคัญต่อโครงสร้างตลาดอย่างน้อยกทช.ต้องมีจุดยืนว่ากทช.มีจุดยืนอย่างไรและต้องบอกสาธารณชนเช่นถ้าจุดยืนนั้นไม่สามารถตอบสนองวัตถุประสงค์หลายอย่างได้ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็ช่วยไม่ได้
อืม